มีปัญญาสร้างศาลาให้วัดเหรอนะครับนะนะครับมันจะเขียนพิมพ์ก็ส่งไปนะนะครับทำไมต้องไปขอศาลานะครับที่กับลุงพลด้วยมันจะว่านะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมพญานาคเขาจะมาสร้างความเจริญให้กับจำปาดงหมู่บ้านพวกคุณอะไรอย่างเงี้ยเขียนไปอะไรนะครับไอ้พวกคุณนะครับพวกคนจันไรคนบาปนะครับนะมันจะว่านะเออนั่นแหละไม่เชื่อคนเดินเริ่มวุ่นวายแล้วกับชาวจำปาดงนะครับจริงๆนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวนะครับทัวร์จะไปลงที่จำปาดงนะครับเห็นไหมมันบาปไงนะครับยิ่งทัวร์ลงมากเท่าไหร่นะครับเห็นไหมล่ะยิ่งทัวร์ลงมากเท่าไหร่เนี่ยนะพวกเขาก็สบายใจนะครับนะเออมันแต่ความคิดของเขาคิดว่านะครับความคิดของนะครับเอาฟังไอ้จำเลยนะ YouTube เนี่ยคิดว่าจะให้ เอฟ ซี เอาทัวร์ไปลงที่จำปาดงแล้วจำปาดงจะยอมนะครับเห็นไหมล่ะจะยอมนะครับไม่ต้องทำก็ได้นะครับจะตั้งก็ตั้งไปเถอะอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันคิดผิดนะครับนะยิ่งมันไปถล่มมากเท่าไหร่นะครับชาวจำปาดงก็จะต่อต้านมากเท่านั้น นะครับนะคุณกำธรนะครับจำปาดงรับกรรมอีกแล้วนะครับมันมีปัญหาแล้วนะครับนะจำปาดงสงสารนะครับเห็นไหมนะเออนะครับเหมือนหนูนาไปไหนอะคุณหนูนาก็พยายามจะนะครับพยายามจะคืนดีกับมันนะครับแต่มันไม่เอาหนูนาหรอกนะครับหนูนาน้อมส่งนะครับบอกพ่อปู่จ้านะครับเห็นไหมล่ะน้อมส่งจ้านะครับหนูนาก็พยายามนะจะพยายามจะไปใกล้ชิดเขานะครับเออนะครับงั้นเดี๋ยว เอฟ ซี จะหนีหายหมดนะครับนี่แหละเพราะคำว่า เอฟ ซี เนี่ยมันเขาเขากลัวนะครับกลัว เอฟ ซี จะหนีนะครับจะนะครับเนี่ยมันเขาไม่เหมือนกับเราไม่เหมือนกับลุงมงคลน่ะนะครับไม่เหมือนกับพวกเราเนี่ยนะครับเห็นไหมเออเราไปต่อสู้ต่อต้านกับนะครับ YouTube เป็นนะครับห้าสิบหกสิบช่องเนี่ย นะครับช่องเดียวเราเนี่ยนะเราไปสู้นะครับเราไม่หวั่นนะครับจะมีคนดูเท่าไหร่เราไม่หวั่น นะครับเราพูดความจริงนะครับให้ชาวโลกเขาได้รู้นะครับว่าไอ้พวกนี้มันไม่แตกต่างจากกลุ่มมิจฉาชีพนะครับไปที่ไหนไปข่มขู่เขาที่นั่นนะครับเห็นไหมไปข่มขู่เท่าที่นั่นเอาเรื่องเอาราวที่คุยกันหลังไมค์เนี่ยนะครับเกี่ยวกับคณะกรรมการว่าจะสร้างคณะกรรมการเขาขอศาลาหนึ่งได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ศาลาหลังหนึ่งเนี่ยครับนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปรึกษาชาวบ้านว่าเขาจะให้ตั้งหรือเปล่าตั้งพญานาคเพราะในหมู่บ้านเขาก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ นะครับเห็นไหมท้ายที่สุดแล้วมันก็เอาไปฟ้อง เอฟ ซี ของมัน นะครับเห็นไหมล่ะอ่ามันก็เอาเอาเอาคำว่านะครับคณะกรรมการขอศาลาหลังหนึ่งไปฟ้องกับ เอฟ ซี มันกะจะให้ เอฟ ซี เอาทัวร์ไปลงนะครับแต่นะครับเห็นไหมล่ะจำปาดงนะครับเขาไม่สนใจหรอกนะครับเห็นไหมเขาก็อยู่ของเขามาอย่างนั้นนะครับเห็นไหมล่ะเออเขาก็อยู่แต่มันกะจะไปครอบครองไงนะครับคณะกรรมการก็จะอยู่ใต้ส้นตีนของมันนะครับเห็นไหมล่ะเออมันคิดว่าจะเอาเงินไปให้อย่างนั้นอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวไปทำหลังคาให้นะนะครับเหมือนอดีตผู้ใหญ่บ้านกกอกอ่ะนะครับไปทำหลังคาให้เขาอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ยอมนะครับเห็นไหมล่ะนะครับแล้วจะเป็นไงเดี๋ยวนี้นะครับเนี่ยนะนะครับอาชีพยูทูบเบอร์มันเป็นอาชีพที่ไม่ถาวรนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับเนาะคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะอย่าคุณอย่าคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ถาวรนะครับเห็นไหมอีกหน่อยถ้าจำเลยไปติดคุกแล้วมันก็เหมือนกับใครมันก็เหมือนกับครูจอมทรัพย์อะนะครับพวกคุณก็จะมีคนดูน้อยลงหลอมแหลมหลอมแหลมนะครับพวกคุณจะนะครับพูดไม่เป็นแล้วคุณจะเอาอะไรไปพูดให้ เอฟ ซี ฟังนะครับพูดพูดน้ำไหลไฟดับเหมือนลุงมงคลหรือเปล่าล่ะนะครับนะเออนะครับสมัยหน้านะครับเราก็จะเอาพูดอย่างอื่นคุยนะครับเอ้ยเรื่องคุยมีเยอะแยะในบ้านในเมืองนะครับเออนะครับไม่มีเรื่องนี้เราคุยเรื่องอื่นก็ได้เห็นไหมล่ะ นะครับจะกลับมาหาลุงเหมือนเดิมค่ะนะครับลุงลุงขออนุญาตไปหานะแต่แป๊บหนึ่งนะครับจะกลับมาหาลุงนะว่าขอบคุณมากนะครับจีเจกูเกอร์ไพวันจันทร์สิงห์สวัสดีนะครับนะเห็นไหมล่ะสิ่งพวกนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับชาวจำปาดงก็เตรียมรับมือนะครับเตรียมรับมือพายุจะมาแล้วนะครับเนาะนะครับพายุจะมาแล้วนะครับเนาะต้องทำสมาธิให้แน่วแน่นะครับเนาะแต่การรับเงินมันคงเออมันคงจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไม่ได้หรอกนะครับ นะมันคงจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไม่ได้หรอกนะครับเนาะ นะครับ การรับเงินนะมันคงจะเลี้ยงควรเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านไม่ได้หรอกนะครับมันจะให้คนทั้งหมู่บ้านสุดยอดครับลุงพูดความจริงพูดได้เต็มปากเต็มคำดีพูดโกหกนะครับน้องแจ็คกี้ซานนะครับเพราะว่าอ่าอ่าเฮียจีเจคูคือสวัสดีอะไรวะสุชาติรักคำสวัสดีครับลุงมงคล นะครับโอ้คุณทวัชชัยนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูนัดแต่ก่อนนะครับลุงมงคลแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับขอบคุณมากนะครับคุณทวัชชัยนะครับจีเจคูเกอร์แม่วิไลวังมนนะครับสวัสดีครับลุงมงคลเป็นกำลังใจลุงมงคลนะครับมาแล้วกัน